คันนี้มักจะแรงครับ เสี่ยหมู ปกติเมียเขาขับครับ ถอยอีก ลูกพี่ โอ้ ถอยอีก <laughs> อดีตเคยแรงครับท่อตัดออกเลยอ่ะ โอ้ ยกล้อ ไอตัวเล็กช่วยอะไรไม่ได้เยอะแล้วเนี่ย ว้าว <laughs> ยกเลย เสียงกระหึ่มเลยครับ ดูท่อ เรียนแบบ10 ล้อ ไผซิ่ง ถึกซี <laughs> เอาไผแซงถึกซี คือว่าอย่างสั้นวะ เจอกระเทยแล้วมึงเอ้ย เนี่ยถอยเสียสุดยอด นี่มันต้องอย่างนี้อ่ะถอยอ่ะ ผู้มีประสบการณ์ครับ รถเกรดจะสบายใจมากเลยครับเจอรถถอยแบบนี้ สุดยอด <laughs> ไผแสงถึกสี เดี๋ยวมาดูคันนี้ครับน้องเขียว เหนียวซับ เหนียวซับ <laughs> นึกว่าแต่เหนียว เอาไปเลยไกลๆเลยไปเลยไปอีกไปอีก ยาวเลยยาวเลย ไปเลยไปเลยไปอีก อีก <laughs> กลัวจมครับ อันนี้ทำไมมันแรงนะวะ อีกอีก <laughs> อีกอีกอีก มันจะหยุดอัตโนมัติครับ ฟูโซ่ โอ้ตีท้ายอ่ะ ลั่น เจ้าบอลอมาแล้วครับ โอ้ <laughs> แรงตอนท้ายครับ เหมือนงานบุญเลยครับตรงนี้เท ดำที่วัดนะเนี่ย เอ้าดำกลับอ่ะ ดำทำไมมันเป็นเงี้ย ดำมันยิงกลับอ่ะ ยิงหลังอ่ะ ดำยิงหลังเฉยเลยอ่ะ เปิดประตูแล้วครับ เปิดประตูได้จวดเลย อ๋อ <laughs> อ้าวดับ มากับภรรเมีย ครับ อูลัดดารัตน์ครับ เจ้าโรบอคอปคันนี้ ไม่มีจมไม่มีจม โอ้มาเป็นแถวเลยอ่ะ ดันทันไหมเนี่ย <laughs> รถมาเยอะเหลือเกิน